นะ หากฝันนั้นเป็นฝันร้าย นะ ก็จะเกิดอะไร พอระลึกถึงความฝันที่ผ่านมา เกิดความกลัวฝันร้าย ฝันเห็นบิดามารดาฝันเห็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ตกระกำลำบาก นะยกตัวอย่างเช่นฝันเห็นว่าพ่อแม่เนี่ย ไม่มีอาหารจะกินไม่มีข้าวจะกินไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ คนตื่นมาย่อมทุกข์ใจเห็นไหมเพราะอะไร กลัว กลัวกลัวว่าพ่อแม่คนที่เรารักนั้นจะไป ไปได้อัตภาพที่ไม่ดี นะและอยากให้เขาได้สิ่งที่ดี ทุกความเห็นมีตัณหาเข้าไปยุ่ง คือความอยากคือความปรารถนา นะความคิดเห็นนี่แหละ จึงนำไปสู่ความทุกข์ ความคิดนึกเป็นเพียงการระลึกรู้เท่านั้น ไม่ต่างจากตาเห็น นะ คิดนึกนึกถึงอดีต ที่ผ่านมา แต่ถ้าไม่มีตัณหาเข้าไปยุยุ่ง นะ มันก็จะสักแต่ว่านึก นะ ไม่มีความกลัวเข้าไปยุ่ง นะเป็นการระลึกได้ ระลึกถึงแค่นั้นเอง ระลึกถือว่านึกถึงน่ะ มันคนละอย่างกับคิดเห็น นะ คิดถึง เรียกว่า ระลึกถึง กับ กับความคิด คิดเห็นนี่คนละอย่าง ความคิดถึง จะพูดคำว่าความคิดถึงก็ไม่ได้นะคนก็จะเข้าใจความหมายนั้นผิดไป ความคิดเห็น คือทิฏฐิ คำว่าความคิดเห็น เป็นผลอันเกิดจากการ ตัดสินใจแล้วหรือเรียกว่าตัดสินเขาแล้วตัดสินสถานการณ์สิ่งนั้นแล้ว นะจึงเป็นภัย นะมันเป็นภัยแน่นอน นึกได้ ไม่เป็นภัย แต่ถ้าความระลึกได้ประกอบไปด้วยความอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้หรือเรียกว่าประกอบไปด้วยตัณหาเป็นภัยจะกลายเป็นความคิดเห็นทันทีเลย นะอย่างเนี่ยระบบของความคิด นะอย่างที่ครูบาบอกตั้งแต่ต้นว่าความคิดเนี่ย ทั้งหมดเลยความคิดมันคือภาพเสียงเรื่องราวเนื้อหาที่ปรากฏขึ้น ภายในความทรงจำ ในสมองเราในหัวเรา หรือเรียกว่านามธรรมทั้งหมด นะในหมวดของความคิด แยกออกไปอีก นะ แยกออกไปอีกความคิดเห็น นะ คือการตัดสินใจแล้ว สรุปแล้ว เข้าใจว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นะ แต่ความ คิดได้หรือระลึกได้เป็นการแค่ระลึกเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ยังไม่ได้ตัดสินว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เหมือนเราระลึกถึงตอนไปเป็นเด็กเนี่ย นึกถึงตอนเป็นเด็ก ไม่ชักไปสู่อารมณ์ บางทีนึกถึงตอนเป็นเด็กปุ๊บนำไปสู่อารมณ์นะทีนี้นี่คือเราขาดสติ นะพอเราขาดสติปุ๊บสิ่งที่เรานึกนึกถึงปุ๊บจะเชื่อมเข้าสู่รสชาติ สิ่งที่มันเคยได้ เคยทำกรรมไม่ดีไว้พอนึกถึงปุ๊บก็จะเกิดความรู้สึกไม่ดี เรียกว่าทุกข์ มันเชื่อมเป็นภพ เคยทำสิ่งดีๆไว้แล้วนึกถึงก็จะมีความสุข นะ นั่นแหละภพ เกิดภพขึ้นมา ระลึกถึงเฉยๆ นะโดยสติ มีสติในการระลึกรู้อยู่มันไม่เชื่อม มันตัดกระแส สตินี่เป็นตัวตัดกระแส ไม่ให้มันเชื่อม มันก็จะสักแต่ว่านึก สักแต่ว่าคิด เหมือนพระพุทธองค์ท่านระลึกถึงสมัย นะ สมัยที่ท่านเป็นเด็ก นึกถึงสมัยที่ท่านเคยเกิดเป็นสิ่งนั้นเกิดเป็นสิ่งนี้ นะ แค่ระลึกถึง รู้จักมันเท่าที่มันปรากฏ นะ นึกถึงอยู่แล้วไม่นึกถึงจะเอาอดีตที่ไหนมาพูด อย่าเข้าใจผิดเรื่องของความคิดนะความคิด ที่เป็นภัยไอ้ความเห็นนั่นแหละ ความเห็นคือการตัดสินใจแล้วเนี่ยเห็นไหม อย่างนั้น นั่นเห็นไหม เพราะมันเห็นว่าเขาทำอย่างนี้ผิดมันก็ทำไมไม่ทำอย่างนี้น่ะเห็นไหม พอฟังก็เหมือนกัน มันนึกในใจมันนะมันไม่พูดออกมานะ มันจะมีความรู้สึกนำมาก่อนเห็นไหมมันเห็นปุ๊บความรู้สึกเกิดเลยปั๊บไม่พอใจ แล้วมันก็จะเริ่มคิดวนในเรื่องนั้น เร็วมาก นะถ้าไม่มีสติไม่เห็นนะ นะ ลองเอาไปเทียบเคียงในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นนี่ที่ครูบาพูดเมื่อกี้ ว่ามันจริงไหม นะลองเอาไปวิเคราะห์ตัวเองดู ชำแหละตัวเองออกมาดูว่ากระบวนการของความคิดที่มันนำไปสู่ความรู้สึกหรืออารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันอาศัยอะไร มันอาศัยสัญญา สัญญาเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดจากกรรม มันเก็บมาจากไหนเก็บมาจากตา เก็บมาจากหูเนี่ยคือสิ่งที่มันกระทบทั้งหมดกระทบเข้ามานะ มันไม่เคยนึกเกินสิ่งที่มันรู้หรอก ไม่เคย และสิ่งไหนที่ไม่ใช่กรรม นะก็ไม่ไม่มีผล ไม่ไม่มีผลต่อความรู้สึก สิ่งไหนที่ไม่ได้เกิดจากกรรมเราจะไม่มีผลต่อความรู้สึก สัญญาถ้าไม่รู้จักมันมันจะเป็นภัย ถ้ารู้จักมันมันจะเป็นประโยชน์ สัญญา จริงแล้วสัญญาไม่ได้เป็นภัยนะ สัญญาไม่ได้เป็นภัย แต่พอเรายึดมั่น หรือไม่รู้จักว่าสัญญาเป็นสัญญา นะจึงทำให้เรานี่หลงเข้าไปในสัญญานั้นกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมา กลายเป็นความรู้สึกขึ้นมา ถ้าเราเห็นความคิดมันเป็นความคิดเราจะหมด ความรู้สึกในนั้น นะสิ่งที่ผู้มีสติมีมากที่สุดเลย นะคือระลึกถึงสิ่งใดจะไม่มีอารมณ์อยู่ในสิ่งนั้น ถึงต่อให้เป็นถึงมหาสติเลย คนที่มีมหาสติเต็มเปี่ยม เรียกว่ามีสมาธิเต็มเปี่ยม หรือคำว่าอนันตริยสมาธิก็ได้ เป็นผู้มีสมาธิอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่จะไม่มีกับ กับผู้มีสมาธิอยู่ตลอดเวลาคือความรู้สึก ไม่มี อารมณ์ไม่มีในนั้นเลย นะไม่รู้จักเลยว่าอารมณ์คืออะไร ความโกรธเป็นยังไงไม่รู้จัก ความรักเป็นยังไงไม่รู้จักความพอใจความไม่พอใจเป็นอย่างไรไม่รู้จัก ไม่มีเลย สำหรับผู้ที่จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่มี อะไรความรู้สึกหยาบๆความพอใจไม่พอใจ แม้แต่ความสงบความสุขความปิติเห็นไหม ความปิติก็ระงับ ความสุขปรากฏขึ้นความสุขก็ระงับระงับหมด นั่นคือจิตผู้ที่ทรงสมาธิ จะยืนเดินนั่งนอน ท่านเหล่านี้จะไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกพอใจไม่มีความรู้สึกไม่พอใจ นะ ความสุขเป็นยังไงก็ไม่รู้จัก ความทุกข์เป็นอย่างไรก็ไม่รู้จัก เป็นปกติ ของธรรมชาติที่จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่ นะ ไม่มีสิ่งที่ขาดหายออกไปคืออารมณ์ จนเขาจึงเรียกว่าไร้ใจ เหมือนคนไม่มีหัวใจ คนอื่นจะเป็นจะตายอยู่ต่อหน้านี่คนเหล่านี้จะเฉย เฉยไปเลย เมื่อก่อนครูบาพูด ว่าต่อให้พ่อแม่ชักตายลงต่อหน้า นะเราก็เฉยโอ้โหคนนี่กระหน่ำเราเลย ว่านะ เรานี่ไม่มีความกตัญญู <laughs> เพราะอะไรเพราะเราจะเข้าใจว่า เวลาคนตายเราต้องทำความเสียใจ ต้องแสดงความเสียใจเหมือนชาวโลกเขา นะบางประเทศเนี่ยถึงกับต้องจ้างคนไปร้องไห้ ยิ่งคนร้องไห้ให้กับคนที่ตายไปเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าคนตายนั้นมีคุณภาพมีความดี นะ คนที่อยู่จึงเสียใจมาก เพื่อนสนิทกันนี่แหละ ตาย เราก็เลยไปเผากัน ไปเผาเพื่อนที่วัด พอไปเผาแล้วก็เป็นปกติเราก็ไม่ได้แสดงความดีใจหรือเสียใจก็เล่นเล่นเล่นกันไปเหมือนเพื่อนปกติ นะ เพื่อนคนหนึ่งก็เลยถามขึ้นมาว่า เพื่อนตายมึงไม่มึงไม่เสียใจเลยเหรอ ก็ถาม นะมันบอกถ้าเราเสียใจ แล้วเขาฟื้นเราจะเสียใจให้ ความหมายคือเราไม่อยากไม่ได้อยากให้เขาตาย แต่ในเมื่อเขาตายไปแล้วเราจะทำอะไรยอมรับมันเป็นของมันเองนะ เหมือนไม่มีหัวใจเนี่ยนะ แต่อาจจะเป็นเพราะสิ่งสิ่งนั้นที่ เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไว้มากก็ได้ ณตอนนั้นนะ นะมันไม่ใช่ของของเรา นะแต่ถ้ากลับกันกลายเป็นแฟนเรา เป็นผัวเป็นเมียเรา เป็นลูกเราเป็นของของเราความรู้สึกนั้นจะเปลี่ยนไป นะ แต่สำหรับพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้วไม่มี ความรู้สึกเหล่านี้จะไม่มี นะ ไม่มีเลย จะเสียใจก็ไม่ไม่ใช่จะไม่เสียใจก็ไม่ใช่ ไม่มี ท่านมีแต่ความเข้าใจความจริงนั้น นะ จิต จิตของพระอริยเจ้านี้จึงกล่าวว่า ไม่ใช่จิตก็ได้ คนละอย่างกัน นะ จะเรียกว่าจิตก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าไม่มีจิตก็ไม่ใช่ นะมันยกคำพูดในภาวะจิตนั้นพูดไม่ได้ นะพูดว่าอารมณ์นั้นไม่ไม่มีในสิ่งผู้รู้นั้นอีกต่อไปแล้ว ผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ ขาดจากกันแล้ว นะเหมือนใจเราไม่ได้ผูกกับเขาอีกแล้วเนี่ยยกตัวอย่างนะ เมื่อก่อนเนี่ยใจเราผูกกับแฟน ผูกกับครอบครัวผูกกับญาติพี่น้องผูกกับลูกผูกกับสามีผูกกับภรรยา เมื่อคนที่ใจเราผูกด้วยเขาป่วยเขาไม่สบายหรือเขาเป็นอะไรไปเราจะเป็นไปด้วย นะเราจะเป็นไปด้วยเราจะมีความรู้สึกร่วมไปด้วย นั่นเขาเรียกว่าผูกกัน นะ